สวัสดีทุกท่านครับ นี่หลวงพ่อไฉนฉันทสาโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เมตตาลูกศิษย์ทุกท่าน ประพรมน้ำมนต์ผูกแขน ให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด ร่ำรวยเงินทอง กลับลง3ครั้งครับ เดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ เมตตา ทุกท่านนะครับบรรยากาศภายในวัด นะครับ นี่คือวัดหลวงพ่อไฉนอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น นะครับ พระผู้เมตตา นะครับ เป็นที่รักต่อลูกศิษย์ทุกๆท่าน ใครที่เดินทางมาวัดนะครับ มาไม่ถูกนะครับวัดหลวงพ่อไฉน คือวัด สังขปรีดีนะครับอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นบ้านกะพีนะครับใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับก็ มาลงบขส.3แล้วก็บอกว่ามาบ้านฝางนะครับอำเภอบ้านฝางวัดหลวงพ่อไฉน รู้จักกันหมดนะครับส่วนมากนะครับ นี่นะครับ ผมจะพามาดูลายสักนะครับ นี่นะครับ ยังเลยครับ เดี๋ยวแลมโบมาก่อนครับมีมอไซค์อยู่น้ำแลมโบ เขาไปเอาเครื่องตัดหญ้าอยู่ครับ
ก็บอกครับอย่างว่าต้อง
ทำให้ยัง
สักได้
สักได้ผู้ใด
นะครับ มันก็จะเยอะนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็น โบสถ์ นะครับ เป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์ล้านนา สีขาว นะครับ วัดหลวงพ่อไฉน นะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับ ส่วนมากใครที่ บนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับ หน้าที่การงานนะครับ ที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ส่วนมากจะมีข้าราชการนะครับ หรือว่า ทำงานนะครับ จะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการซะส่วนใหญ่นะครับ อยากเลื่อนขั้นนะครับ ก็ประสบความสำเร็จหลายท่านแล้วนะครับ ในจุดนี้นะครับ ก็มี เวลาแก้บนนะครับ ก็จะเป็นไข่นะครับ ไข่ต้มนะครับ หรือไข่ดิบนะครับ แล้วแต่ท่าน นะครับ จะบนนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นไข่ซะส่วนใหญ่ นะครับ ฉะนั้นใครที่เดินทางมานะครับ มากราบมาไหว้ตรงจุดนี้ก็อย่าลืมจุดธูป9ดอก บริเวณนี้นะครับ จุดธูป9ดอก หลังจากนั้นก็จะเป็นจุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเสือตัวที่1นะครับ เสือตัวที่1นี้คือเสือล่ามโซ่ นะครับ แต่ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ให้ปลดโซ่นะครับ เสือตัวที่1นะครับ เลยปิดตำนานการสักยันต์เสือตัวที่1แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นคาถาบูชาปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ด้านบนนั่นคือปู่เจ้า นะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะนะครับ เยอะมากนะครับวันนี้ เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็น เกี่ยวกับ ใครที่มาติดต่อนะครับ อยากเข้าพบหลวงพ่อก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ หลวงพ่อก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ญาติโยมที่มาก็สามารถเข้ามากราบได้เรื่อยๆ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ นะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ